สวัสดีครับ วันนี้BACIDEAจะพามาแนะนำให้รู้จักกับ ColorOS ของ oppo นะครับ ความจริงแล้วตัว ColorOS ก็เป็นเพียง ROM ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็น ROM ที่ทาง oppo เขาได้พัฒนาออกมาสำหรับใช้กับ oppo ในรุ่นใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Neo หรือว่าจะเป็นตัวที่ราคาสูงที่สุดอย่างตัว เอ็น วัน นะครับ ตัวนี้ เท่าที่ได้ลองใช้งานจริงนะครับ ตัว Color เนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่ สาม ข้อใหญ่ๆนะครับ ก็คือเรื่องของความเร็ว ความลื่นไหลในการใช้งานจริงนะครับ ข้อสองก็คือเรื่องของความสวยงาม เรื่องของธีมนะครับ ข้อสามก็คือเรื่องของการสั่งงานหรือว่าพวก gesture ท่าทางต่างๆนะครับ สิ่งที่ทำได้ระหว่างปิดหน้าจอนะครับ อย่างแรกก็คือการวาดนิ้วเป็นวงกลมเพื่อเปิดกล้องนะครับ ตัวอย่างเขาใช้อย่างนี้นี่นะครับ ก็เปิดใช้งานกล้องได้แล้ว ต่อมาก็คือการเขียนเป็นตัว V เพื่อเปิดไฟฉายครับ นอกจากนี้เรายังสามารถควบคุมการทำงานของเครื่องเล่นเพลงได้ด้วยนะครับ โดยการลากสองนิ้วขึ้นหรือลงนะครับ เพื่อเล่นหรือว่าหยุดเพลงครับ
Cups and sweaty bodies everywhere. Hands in the air like we
สำหรับการเปลี่ยนเพลงนะครับ ให้เขียนเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ สำหรับการเปิดหน้าจอนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกดปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ แต่เราสามารถเคาะหน้าจอสองครั้งได้ และระหว่างที่อยู่ในหน้าจอ lock screen นะครับ เราสามารถกดที่ปุ่ม Home ค้างไว้เพื่อเปิดไฟฉายได้ ในการปรับความดังของเสียงนะครับ เราสามารถใช้สองนิ้วลากขึ้นหรือลงได้นะครับ การจับภาพหน้าจอนะครับ ใช้สามนิ้วลากลงนะครับ นี่นะครับ การเข้ากล้องใช้วิธีขยุ่มหลายๆนิ้วนะครับ การลากแถบแจ้งเตือนลงมานะครับ เราไม่จำเป็นต้องลากจากข้างบนสุดนะครับ เราสามารถลากนิ้วลงตรงที่หน้าจอได้เลย เช่นกันนะครับ ด้านล่างสามารถปัดขึ้นได้เป็นเมนู หรือถ้าเกิดเราจีบนิ้วเข้าหากัน ก็จะโชว์หน้าทั้งหมดที่มีนะครับ การใช้งาน gesture อีกอย่างนะครับ ก็ทำได้โดยการลากแถบด้านบนซ้ายลงมานะครับ เราสามารถวาดนิ้วเพื่อเรียกใช้คำสั่งต่างๆได้นะครับ อย่างเช่น ที่ผมตั้งไว้เป็นตัว F สำหรับเรียก Facebook นะครับ นอกจากคำสั่งที่มีมาให้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถสร้างเพิ่มได้โดยการกดที่ Setting นะครับ แล้วก็กดที่ New เลือกได้ว่าเราต้องการใช้คำสั่งอะไร เช่น โทรออก ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าเว็บ เปิดกล้อง อัดวิดีโอ เล่นเพลง หรือว่าเปิดแอปนะครับ อย่างเช่น เปิดแอป เลือกที่ Music แล้วก็สร้างตัว M ไว้ นี่นะครับ ก็จะมีขึ้นมาว่า Music อย่างนี้ ทีนี้เวลาใช้ก็ สำหรับการดูหนังนะครับ เราสามารถปัดที่หน้าจอทั้งสองด้านนะครับ ด้านขวาถ้าปัดขึ้นก็เป็นระดับเสียงนะครับ ส่วนด้านซ้ายเป็นแสงครับ และระหว่างที่ดูหนัง เราสามารถกดล็อกปุ่มกดครับ เพื่อไม่ให้เราเผลอไปโดนจออะไร นอกจากนี้เรายังสามารถย่อหนังเป็นหน้าต่างจอเล็กได้ด้วยนะครับ ครับ การใช้งานปุ่มต่างๆนะครับ ถ้าเกิดกดปุ่ม Home ค้างไว้ จะเข้า Google Now นะครับ ถ้าเกิดกดสองครั้ง จะเป็นการเรียกแอปล่าสุดขึ้นมาดูครับ ถ้าเกิดกดปุ่มเปิดปิดเครื่องพร้อมกับปุ่มลดเสียงนะครับ จะเป็นการจับภาพหน้าจอนะครับ นี่นะครับ ที่แถบแจ้งเตือนด้านบนนะครับ จะมีบอกปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ แล้วก็แถบข้างบนนี้บางคนอาจจะไม่รู้ก็คือว่ามันสามารถลากออกมาได้อีกโชว์การตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการตกแต่งความสวยงามนะครับ การเปลี่ยนธีมของตัว ColorOS เนี่ยไม่ใช่แค่การเปลี่ยนรูปแบบหน้าตานะครับ แต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานไปเลย ตัวอย่างนะครับ การล็อกหน้าจอเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ที่ผมเลือกไว้ก็คือ ถ้าเลื่อนไปนั้นจะเป็นปลดล็อก เลื่อนเข้าตรงนี้จะเป็นเข้ากล้องนะครับ เลื่อนอันนี้จะเป็นเข้าข้อความ หรือเลื่อนไปหาตรงนี้จะเป็นเข้าหน้าการโทรนะครับ หรือจะวนเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ลองเปลี่ยนใหม่เป็นการล็อกแบบอื่นนะครับ นะครับ การปลดล็อกก็เปลี่ยนไปนะครับ เรื่องของธีมก็เช่นกันนะครับ ธีมมีให้เลือกใช้งานหลากหลายนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ Security นะครับ หรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยของเครื่อง ตัวแรกคือ App Encryption หรือว่าการเข้ารหัสแอปนะครับ ในกรณีที่ว่าเรามีแอปบางตัวที่ว่าต้องการความเป็นส่วนตัว ไม่ต้องการให้คนอื่นมายุ่ง เราก็สามารถเข้ารหัสไปได้นะครับ วิธีใช้ก็เริ่มจากการตั้งรหัสนะครับ แล้วก็เลือกแอปที่ต้องการใส่รหัสไว้นะครับ จากนั้นลองทดสอบเข้าแอปนะครับ ที่แอปจะมีการถามรหัสก่อนใช้งาน มาเป็น Data Saving นะครับ เอาไว้ใช้ในการประหยัดอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าป้องกันพวกไวรัส ก็คือเราเลือกได้ว่าจะให้แอปตัวไหนบ้างที่ทำงานเมื่ออยู่เบื้องหลังนะครับ หรือว่าจะไม่ให้มันทำงาน ใช้อีกอย่างของตัว Color ก็คือตัว Guest Mode นะครับ ก็คือเราสามารถตั้ง password ได้สองชุด ชุดหนึ่งสำหรับตัวเราเองที่เป็นเจ้าของเครื่องกับอีกชุดหนึ่งสำหรับคนอื่นที่ใช้งานนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นคนอื่นมาใช้เราสามารถตั้งได้ว่าจะให้ซ่อนแอปอะไรบ้าง ซ่อนรูป ซ่อนวิดีโอ หรือว่าซ่อนรายชื่อผู้ติดต่อนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมซ่อนแอปไปหลาย ๆ ตัวเลย ลองใช้งานนะครับ ครั้งแรกผมจะกรอกรหัสที่เป็นเจ้าของเครื่องนะครับ นี่นะครับก็เห็นแอปประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมจะลองกรอกรหัสที่เป็น Guest Mode นะครับ จะเห็นว่าแอปต่างๆนี้หายไปเยอะเลยนะครับ ต่อมาที่น่าสนใจนะครับก็คือตัว Permission Monitor เป็นตัวที่คอยตรวจสอบว่าแอปตัวไหนเรียกใช้สิทธิ์อะไรบ้าง อย่างเช่นแอปอะไรบ้างที่ว่ามีการต่ออินเทอร์เน็ต หรือว่าส่งข้อความหรือมีการโทร ความจริงแล้วตัว Color ยังมีจุดเด่นอีกเยอะนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการโทรด่วนที่ว่าหลายๆรุ่นก็ตัดทิ้งไปนะครับ แต่ Color ยังมีให้นะครับ แล้วก็เรื่องของการสั่นเมื่อมีปลายทางรับสายนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของการโทรซ้ำที่หลายรุ่นก็ไม่มีแล้วนะครับ การอัดเสียงระหว่างโทรก็มีนะครับ การเก็บสถิติการโทรก็มีให้ดู หรือแม้แต่พวกลูกเล่นที่สวยอย่างเช่นตัว Exclusive นะครับ ด้านนี้ก็จะมีการให้เลือกเพลง หรือว่าให้เข้ากล้องถ่ายรูปได้นะครับด่วนๆอย่างนี้ โดยรวมแล้วนะครับตัว ColorOS เป็น ROM ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือมีลูกเล่น มีความสวยงาม แล้วก็ทำงานได้ลื่นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ